ฝีมือพิเศษ หนูรู้สึกว่าหนูเป็นแชมป์ตั้งแต่วันที่แบบ
เมื่อบทเพลงแห่งความทรงจำนั้นก้องดัง
มีตัวแทนหมู่บ้านอะมาบอกประมาณ 2-3 คนว่าแบบ ตอนนี้มันเกิดขึ้นอะไรขึ้นนะ แล้วก็
นาฬิกานั้นย้อนเวลาให้กลับขึ้นมา
ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบขอโทษด้วยแบบทุกคนทำเต็มที่แล้ว ต้องแบบตั้งแต่วันนั้นอะทำให้หนูรู้สึกว่าแบบ
น้ำในตาหยดลงมาแล้วมันก็ไหล
หนูได้แค่นี้หนูโอเคแล้วอะหนู แค่รู้ว่าแบบทุกคนแบบทำเต็มที่หนูรู้สึกดีแล้วอะหนูรู้สึกดีมากๆหนูแค่รู้สึกว่าแบบมีคนรักหนูแค่นี้หนูโอเคแล้วอะหนูไม่ต้องการอะไรแล้วอะ <laughs> จริง
ไม่หยุด เธอคือสิ่งมีค่าในความทรงจำทันทีเป็นฉันที่ฝันมากมายในใจในวันที่ฉันยังไม่เข้าใจอะไรแต่แล้
ๆอ๋อมีคนเม้นต์มาว่าแบบ
ว เธอก็ได้เดินมาช่วยฉัน
ทุกอย่างที่เฟรมทำแบบแฟนคลับรู้หมดนะ
คำจะบอกต่อสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือการตั้งใจเดินทางลงไป
โหหนูร้องไห้ ตอนนั้นหนูร้องไห้ว่า 2วันที่แล้วหนูร้องไห้แบบเขาพิมพ์มาโพสต์ว่า 2วันที่แล้วอะ
ไม่หยุด คำนั้น
แล้วหนูก็แบบร้องไห้เลยว่าแบบ
ชุดฉันให้ฉันได้มีแรงขึ้นมา
เออแบบรู้ด้วยเหรออะไรแบบนี้ดีใจ ใช่ หน้าร้อนเลย
あなたがいてくれたからต่อให้ไกลแค่ไหน ก็จะเดินก้าวไปต่อ เพราะชีวิตฉันมีเธอที่เป็นที่พักพิงใจ และคอยปกป้องฉันด้วยความอ่อนโยนเรื่อยมา เพราะฉันมีเธอที่เป็นดังบ้านของหัวใจ หากแค่ไม่ยอมแพ้ เราต้องไปได้ถึงสักวัน และทุก